สวัสดียามเย็น อยู่ผม josave TV อยู่เกม Counter Strike สอง จากตอนที่แล้วคุยคนเดียว กับตอนนี้ก็คุยคนเดียวเหมือนเดิม <coughs> พูดถึงเสียงคนแก่ก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะ เสียงคนแก่
โอ้ยใครเรียกฉันเหรอ
เฮ้ย ก็ยังได้อยู่นี่นะ
เอออะไรของมันวะเนี่ย
โทษที โทษที แค่สงสัยนะ อืม
โอ้รู้สึกว่าน้ำตาลนายช่วยได้เยอะเลยเนี่ย
เห็นไหมล่ะ เออ กินแต่ ฝั่งที่แล้วนี่ย่อยไง ย่อยสมองแบบ อันนั้นไง เชื่อยังอะ
ไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะ คนอะไรอาหารย่อยไวขนาดนั้น
แต่พูดถึงดัดเสียงใหญ่ยาก ยากแล้วนะ
ยากเหรอนายไม่ยากนะ แค่น้อยเก่งมากกว่าเดิม เล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้กอ
โอ้ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ลา โอ้ ได้แมกนัม
น้ำตาลนายไม่น่าช่วยเลยนะเมื่อกี้
ก็ใช่อะมันแต่เบอร์ มันแต่คิดอะไร หลายๆอย่าง พูดแล้วก็เศร้า
เศร้าเรื่อง
ไม่รู้ เศร้าๆไปเถอะ คนบ้าเศร้าๆไปเถอะ อ๋อ แสบตาเหลือเกิน ไม่ ฉันเจอ ฉันเจอเหมือนมดกัด มดกัดมือท่านผู้ชม นั่นแหละกินหนมหน้าโต๊ะคอมก็ไม่แปลก เราต้องสืบหาว่ามีมดแถวไหน ช่วงนี้ยังจัดเวลาอะไรได้ไม่เยอะเลย นานๆทีอาจจะลงคลิป ลงคลิปสั้น อุ้ยร้อนเหมือนกันเนี่ย เอาพัดลมมาจี้ก็ไงอยู่ ผมได้โยนเกมนะ ถ้าผมโยนเกมผมคงได้ที่หนึ่งนี่ โอ้สั่งอาน้ำตาลนะดี แต่ว่ามันเป็นแป้งแล้วแม่งติดฟัน ติดฟันไม่พอ ดิงดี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  ดี ดีดี ดิงดิงดิง ดิง ดีดิง ดีดิงดีดิง ดีดิงดีดิงดีดิง เชื่อไหม snipe มันล็อกอยู่แล้วผมก็ไม่ค่อยอยาก อะไรกับ snipe หรอก กระดูกกระเดี่ยวกระเดี่ยว ไม้บรรทัด วี สงสัยต้องเก็บหน้าโต๊ะคอมบ้างแหละไม่ได้แต่ฝุ่นเต็ม อือหือ มือไม่นิ่ง น้ำตาลทำให้ดีด ดีดแล้วก็ไม่นิ่ง เมื่อกี้เรากินไปน้ำตาลกี่นะ ให้ดูหน่อยซิ
พลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ น้ำตาล สิบเอ็ด กรัม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไขมัน ห้า กรัม โซเดียม หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิ มิลลิกรัม <laughs> โอ้เลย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 
อืมตืด ตืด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 อืม เกมนี้ก็ damage นะ ถ้าเป็นเกม เอ่อ ชื่อเกมอะไรนะ V V V Land ไม่อะ Valorant เออ Valorant ถ้าเป็น Valorant จะนับเป็น kill ใช่เขาจะนับ kill เขาจะไม่ได้นับ damage Counter จะนับเป็น damage แต่ก่อนนับเป็นแต้มนะ แต้มว่ายิงเท่าไหร่เท่าไหร่ ปัจจุบันนับเป็น damage ไปแล้ว ก็คือต่อให้คุณฆ่าได้ศูนย์ตัวแล้วคุณ แบบทำ damage แบบเอ้ยตัวนี้แบบ เก้าเก้า แบบตัวนี้เก้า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 คุณยิงแบบไม่ไม่แห้งสักตัวแต่คุณทำ damage เก้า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  ไงว่าคุณก็ขึ้นที่หนึ่งแหละไอคนที่ได้ kill เขาไม่ได้ที่หนึ่งหรอก Counter เป็นเกมที่เล่นง่ายง่ายกว่า Rainbow Six Rainbow Six Rainbow Six ยิงแค่ ฮะตุย Rainbow Six เล่นยากนะแบบต้องเล่น safe แบบแบบอ่ะอย่างเงี้ย เนี่ย ก็คือ จริงๆก็ยากหมดนั่นแหละ เสียงเท้าไม่เคยพึงประสงค์ อ้าวยิงซ้ำศพว่ะ ซ้ำศพแบบนี้ไม่ได้เจอมานานเนี่ย ซ้ำศพ คุณดูดิ ฆ่าได้เก้า damage ทำได้พันสอง ยังขึ้นนำสิบเอ็ดเลย ฝั่งนู้นแต่นักเวทเนี่ย นักเวทแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะ อืมลูกซองเข้าหัวซะด้วยอ๋อ แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนละทวย ยามเธอยิ้ม <laughs> เอะ เอะฮะ เอาบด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  ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ อะ เอ้ยแมวอยากขึ้นเป็นที่หนึ่งแต่ขึ้นไม่ได้ เอาละครับถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย